วันนี้ค่ะ ทุกคนนะคะ ต่างมีความฝันนะคะส่งลูกเรียนค่ะ อยากจะให้เรียนดีๆนะคะเรียนวิศวะ เรียนภาษาเรียนหมอเรียนอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อที่จะต้องการให้ชีวิตของลูกนะคะดีขึ้นเพราะ pattern อีกเช่นกันใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ค่ะ ถ้ามีคนคนหนึ่งนะคะที่ทำ Atomy แล้วเนี่ยนะคะ5 ปี 10 ปีได้มีรายได้เดือนละ3 ถึง 8 ล้านและรับเงินสดๆ30 ล้านบนเวทีเราจะทำกันไหมคะ เอาอะไรมาเชื่อ pattern ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ Diamond Master สมาสากุลค่ะ สรุปคือทำ Atomy ใช่ไหมคะ จบงั้นกลับบ้านได้ <laughs> นะคะโอเคนะคะเรามารู้จักกันสักนิดหนึ่งนะคะค่ะ เป็นเด็กบ้านนอกค่ะนะคะอยู่ที่เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่หมู่บ้านที่ออกไปใกล้ๆกับทะเลนะคะ เป็นอยู่ในพื้นดินที่เขาเรียกว่าดินเหนียวนะคะค่ะฐานะที่บ้านก็นะคะเป็นค่อนข้างที่จะมีฐานะนิดนึงนะคะฐานะยากจน <laughs> นะคะแล้วก็นะคะคุณพ่อมีภรรยาใหม่นะคะอยู่กับยายค่ะคุณแม่นะคะก็ต้องออกตะลอนตะลอนค่ะนะคะ เดินทางไปนะคะหิ้ว น้ำตาลปี๊บหิ้วกะปินะคะเอาไปขายตามต่างจังหวัดเด็กคนนี้ก็อยู่กับยายแล้วก็ไปโรงเรียนในทุกๆวันนะคะโดยการเดินไปกับ10 กิโลเท้าเปล่าค่ะ เด็กบ้านนอกที่เดินด้วยเท้าเปล่านะคะ และเป็นดินเหนียวด้วยค่ะเวลาที่ฝนตกนะคะเราจะได้รองเท้าใส่ค่ะนะคะเพราะว่า <laughs> คนที่เคยอยู่กับดินเหนียวนั่งยิ้มนะคะเพราะเวลาที่ฝนตกนะคะดินมันจะนุ่มให้ตัวแล้วเวลาเท้าเปล่าที่จิกลงไปอะค่ะเด็กบ้านนอกนิ้วเท้าจะเป็นแบบนี้นะคะ จิกลงไปบนพื้นดินนะคะ <laughs> น้องนีขำนะคะเดินไปนะคะก็เราก็จะได้รองเท้าหนึ่งคู่คือดินมันพอกที่เท้าค่ะจะดีใจมากวันนี้เราได้รองเท้าใส่แล้วนั่นก็คือชีวิตวัยเด็กค่ะและเด็กคนนี้ก็มีความฝันนะคะในขณะที่เดินไปโรงเรียนทุกวันค่ะไปกลับวันละ10 กิโลนะคะ มีความฝันว่า โตไปนะคะ อยากเรียนสูงๆค่ะ อยากทำงานสบายๆและงานนั้นต้องรวยด้วยค่ะ ความฝันนะคะเพลงนี้ค่ะวัยรุ่นยุค 90 จะรู้จักดีนะคะ หากว่าฉันมีไม้วิเศษ เสกอะไรได้เอง อยากจะขอเสกของดีๆ เป็นอะไรที่ดีให้เธอ เสกกระป๋องเป็นรถสปอร์ต เสกแมงปอให้เป็นเครื่องบิน เสกใบไม้ให้เปลี่ยนเป็นเรือแล่นไป แต่ก็เป็นแค่ในนิทานใช่ไหมคะ เพราะ โตมานะคะปรากฏว่าอาชีพที่ได้นะคะอาชีพที่ได้ก็คือ จบแค่นะคะความรู้จบแค่ม.6 ค่ะม.6 ทำอาชีพอะไรได้ที่มันสามารถรวยได้ไม่เยอะนะคะถ้าหากว่าเป็นลูกจ้างว่าเปลี่ยนงานเยอะมากนะคะมาหรือยังคะงานนะคะเยอะมากค่ะนะคะเดี๋ยวนะคะจะมีงานขึ้นให้ดูนั่นคือส่วนหนึ่งนะคะทำไมต้องเปลี่ยนงานเยอะคะเพราะอะไรคะเพราะต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต นะคะและสุดท้ายนะคะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนอายุ30มานั่งคุยกับตัวเองค่ะว่าฉันคงไม่มีโอกาสรวยอีกแล้ว รับเงินเดือนแค่ไม่กี่บาทนะคะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็นะคะชีวิตผกผันนะคะไปได้ทำงานที่ เป็นงานลูกจ้างเหมือนกันแต่อาชีพสุดท้ายที่เป็นลูกจ้างก็คือเป็น หัวหน้า sales marketing อยู่ที่ dtac Shop ภูเก็ตนะคะ เป็นหัวหน้า sales marketing อยู่ dtac Shop ภูเก็ตค่ะนั่นคืองานสุดท้ายเพราะหลังจากนั้นค่ะดิฉันก็ได้รู้จักกับงานงานหนึ่งที่ชื่อว่างานเครือข่ายค่ะมันทำให้นะคะซันมาเองมีความหวังขึ้นอีกครั้งหนึ่งว่าชีวิตนี้ฉันน่าจะมีโอกาสได้รวยเพราะว่ามันสามารถเริ่มงานได้โดยที่เราไม่ต้องรวยไม่ต้องเป็นคนรวยเราสามารถเริ่มทำงานได้เลยค่ะทำอยู่10ปีนะคะทำอยู่10ปีนะคะเป็นตำแหน่งนะคะ ของเขาตำแหน่งหนึ่งนะคะไปเที่ยว10ปีผ่านไปนะคะก็ชีวิตเริ่มหมดหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะเริ่มหมดศรัทธาว่างานเครือข่าย จะสามารถสร้างชีวิตเราได้ค่ะ ชีวิต ช่วงนั้นนะคะที่ได้เจอ Atomy เนี่ยนะคะหลังจากที่เกือบหมดศรัทธาค่ะ ช่วงที่ได้เจอกับ Atomy คือช่วงชีวิตขาขึ้นค่ะโบจะไม่ใช้คำว่าขาลงเพราะคำพูดอะไรก็แล้วแต่ที่พูดแล้วตัวเองรู้สึกไม่ดีจะไม่พูดนะคะโอเคไหมคะชีวิตขาขึ้นค่ะขึ้นไปก่ายอยู่บนหน้าผากค่ะนะคะ เพราะว่ามือสองข้างไม่พอต้องเอาขาขึ้นไปด้วยชีวิตช่วงนั้นนะคะ ไม่มีรถไม่มีบ้านไม่มีเหลือไม่เหลือครอบครัวไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตเหลือแค่เงิน 1,500 บาทแล้วตัดสินใจนะคะว่าจะทำอย่างไรดีนะคะจะไปเป็นลูกจ้างก็ไม่กล้าแม้แต่ไปเป็นรปภ.ค่ะเพราะมันต้องใช้เงินทุนตัดสินใจนะคะไปรับขนมเดินขายนะคะ ข้างถนนค่ะที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะคะ ไม่ทราบว่าใครเลือกพรรคอะไรบ้างแต่โบเลือกพรรคนี้ค่ะมาไหมคะ โบเลือกพรรคนี้นะคะ มาไหมเอ่ย มาแล้วพรรคฟ้าขาวค่ะนะคะหัวหน้าพรรคกระยาจกของเรานะคะท่านประธานปาร์คฮันกิลสวัสดีท่านประธานค่ะนะคะ หัวคะแนนอยู่นี่นะคะค่ะใครทำได้ซ้าย2.5 ล้านขวา2.5 ล้านนะคะจ่ายค่าหัวไปทริปเกาหลีเลยเอาไหมคะ นะคะ <laughs> นะคะภาพมันก็จะสับสนไปไปมาๆเนาะ ทุกอย่างเริ่มต้นได้ที่ความคิดขอเพียงแค่คิดคุณก็จะทำความฝันให้เป็นจริงได้นะคะปาร์คฮันกิลค่ะหัวหน้าพรรคกระยาจุกนะคะโบเจอ Atomy ค่ะในช่วงที่ อยู่นะคะเดินขายของข้างถนนค่ะแล้วนะคะตัดสินใจทำ Atomy เพียงเพราะแปรงสีฟันด้ามละ35 บาทที่เป็นขน ประกอบด้วยอะตอมทองคำนะคะด้ามประกายเพชรค่ะแค่นั้นเองนะคะหลังจากนั้นค่ะก็ศึกษานะคะนำไปแนะนำขายค่ะว่าจะไม่ตัดสินว่าจะไม่ใช้คนเดียวนะคะเอาไปลองแบ่งขายให้เขาดูว่าจะมีคนตอบรับไหมนะคะว่าจะไม่เสียเวลาค่ะเพราะใช้คนเดียวกว่าจะเข้าใจกว่าจะดูเรื่องกว่าที่เราจะชอบมันเสียเวลาค่ะเอาไปแบ่งขายแล้วก็มีลูกค้าตอบรับหลังจากนั้นนะคะก็ศึกษาแผนการตลาดศึกษาประวัติบริษัทศึกษาประธานค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเพราะอดีตที่ผ่านมาค่ะมันสอนเรานะคะต้องขอบคุณเลยค่ะ10 ปีที่ผ่านมานะคะมันสอนเราว่าเราต้องตรวจสอบให้ดีค่ะ เหลืออีกอย่างเดียวก็คือมาดูระบบที่เป็นตัวช่วยนะคะที่เป็นงานนะคะที่เป็นงานที่เป็นระบบตัวช่วยของบริษัทนะคะมันเขาทำกันยังไงบ้างนะคะก็บอกสปอนเซอร์ว่าช่วยพาขึ้นมาดูหน่อยนะคะเขาทำงานกันยังไงนะคะนี่คือครั้งแรก ที่มางานนะคะนี่คือครั้งแรกที่มางานนะคะเรามาดูงานกันนะคะหลังจากนั้นกลับไปตัดสินใจค่ะ ทำ Atomy ในขณะที่ตัดสินใจทำตอนนั้นนะคะที่ที่อยู่ก็คือคฤหาสน์หลังนี้ค่ะน่าอยู่ไหมคะโออาหรูหรานะคะโอโถงมากเลยนะคะแล้วนี่ก็ไม่ใช่บ้านเองด้วยนะคะไม่ใช่คฤหาสน์ของตัวเองค่ะไปอาศัยเพื่อนอยู่เพื่อนเขาไปเอาเก็บเศษเหล็กเศษไม้มาประกอบเป็นคฤหาสน์เราก็ไปซ้ำเติมเขาด้วยการไปขออาศัยเขาอยู่ในช่วงนั้นค่ะหลังจากนั้นนะคะ ตัดสินใจนะคะทำ Atomy ค่ะนะคะ ไปเดินขายของค่ะในขณะที่เดินขายของเนี่ยนะคะนี่ริมฟุตข้างสองข้างถนนนะคะมอเตอร์ไซค์ที่เห็นก็ไม่ใช่ของตัวเองนะคะเพื่อนที่เป็นพม่าให้มาใช้ค่ะน่ารัก <laughs> นะคะมีคนแอบยิ้มนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็เจอสถานการณ์โควิดนะคะ ช่วงโควิดเนี่ยค่ะคือช่วงที่สุดยอดที่สุดนะคะต้องขอบคุณตัวเองนะที่รับ Atomy เข้ามาค่ะหลังจากที่ตัดสินใจนะคะกลับจากงาน Success แล้วตัดสินใจทำ Atomy ค่ะ เดือนธันวาปี 62 ขึ้นมาดูงานครั้งแรกครั้งที่2นำพาองค์กรส่วนหนึ่งขึ้นมาดูในเดือนมกราปี 63 นะคะกุมภาปี 63 ตัดสินใจว่าไม่ขายของแล้วค่ะจะทำ Atomy 100% เพราะถ้างานขายของเราเริ่มเมื่อไหร่เราก็เริ่มได้ค่ะจริงไหมคะ งานลูกจ้างเช่นเดียวกันค่ะเริ่มเมื่อไหร่เราก็เริ่มได้แต่ Atomy เริ่มเมื่อไหร่ไม่ได้เด็ดขาดนะคะเพราะถ้าเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้ ชีวิตจะ รวยช้าลงทันทีนะคะก็ตัดสินใจนะคะทำ Atomy อย่างเดียวค่ะแล้วเดือนมีนาปี 63 ก็เป็นตำแหน่ง Sales Master เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ หลังจากนั้นโควิดมานะคะ2 ปีที่โควิดมาค่ะปีโดยเฉพาะปีที่2 peak สุดนะคะ ไม่ฉีดวัคซีนค่ะเพราะฉะนั้นออกไปไหนไม่ได้ลำบากนั่งอยู่ในห้องค่ะต้นทุนที่ทำ Atomy ในช่วงปี 64 นะคะ165 บาทต่อเดือนกับรายได้นะคะเดือนละ 60,000 ถึงเกือบแสนนะคะโอเคไหมคะแบบนี้ ชีวิตรู้สึกร่ำรวยขึ้นค่ะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยรายได้ของฉันมันเทียบเท่าผู้จัดการธนาคารแล้วนะแต่เนื้องานที่ทำมันไม่ได้ไปรับผิดชอบแบบนั้นนั่งอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วรับ 60,000 นะคะสบายกว่าผู้จัดการธนาคารไหมคะ แสดงว่า Atomy มาทำยากหรือง่ายคะ ขอเพียงเราตั้งใจทำค่ะวันนี้นะคะ ความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะไม่เคยทำให้ใครผิดหวังสุดท้ายค่ะอ่ะภาพหาย <laughs> นะคะ สุดท้ายก็เป็นนะคะได้รับแต่งตั้งเป็น Auto Sales Master นะคะตามภาพเลยค่ะในปี 64 นะคะค่ะแล้วนะคะ อยากจะบอกว่านะคะไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ถ้ามนุษย์คิดจะทำ ต่อให้ภูเขาอยู่ข้างหน้า นะคะแล้วเราจะต้องข้ามมันไปถ้าหากว่าเราไปไม่ได้เราจะเอามันออกมันจะหายไปในระยะเวลาเพียงไม่นานจริงไม่จริง แล้ว Atomy ทำยากหรือทำง่ายคะ ยากหรือง่ายคะ นะคะมีแอบคิดในใจเกินครึ่งห้องเกินครึ่งห้อง มันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ <laughs> จริงไหมคะ มีแอบคิดในใจในขณะที่บอกว่าง่ายมีแอบคิดในใจวันนี้ค่ะเมื่อกี้พี่เก๋ มีการศึกษาดีฐานะ หน้าที่การงานดีค่ะประสบความสำเร็จใน Atomy ได้ค่ะวันนี้นะคะคนนี้เดินขายของข้างถนนก็ทำได้จริงไม่จริงวันนี้นะคะในห้องนี้นะคะสถานะชีวิตมีใครที่ตกต่ำกว่าโบบ้างขอมือหน่อยค่ะ มีไหมหนักกว่านี้มีอีกไหม ถ้าไม่มีนั่นหมายความว่าทุกคนสำเร็จใน Atomy ได้จริงไหมคะ นะคะเขาบอกว่านะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จนะคะเป็นอิมพีเรียนดังที่ตั้งใจค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ